สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเทคนิคในการตั้งค่าหน้ากระดาษในการทำแผ่นพับ นะคะ ซึ่งหน้าตาก็ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะแผ่นพับที่เราจะทำกันในวันนี้นะคะโดยการแบ่งเป็นสามช่อง นะคะแบบนี้นะคะ จะทำยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อทุกท่านเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมาแล้วนะคะอันดับแรกเลยนะคะให้เราไปตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะคะให้ไปที่ เมนูออกแบบนะคะ จากนั้นไปที่ ขนาดสไลด์ ด้านขวามือตรงนี้นะคะ จากนั้นคลิกที่เมนูขนาดสไลด์แบบกำหนดเอง จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้ เลือกเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะกระดาษ เอ สี่ ตรงนี้นะเลือกเป็นแนวนอนนะคะจากนั้นกดตกลงได้เลยค่ะ นี้ก็ให้เลือกเป็นให้พอดีนะคะ โปรแกรมก็จะปรับขนาดกระดาษเป็น เอ สี่ แนวนอนให้เราแล้วนะคะอันดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาแบ่งช่องให้ให้เป็นช่องของแผ่นพับนะคะ ให้ไปที่เมนูแทรกนะคะแทรกรูปร่างนะคะแล้วก็แล้วก็เลือก เส้นขึ้นมานะคะเลือกเส้นขึ้นมา ให้วาดเส้นจากบนลงมาล่างนะคะเป็นแนวตรงโดยการกดปุ่มชิปค้างไว้นะคะเส้นจะได้ตรงนะคะ เราได้เส้นมาหนึ่งเส้นแล้วทีนี้นะคะให้ท่านเปลี่ยนสีเส้นนะคะเป็นสีเทา เป็นสีเทาแบบนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาปรับ ปรับตำแหน่งของเส้นนะคะโดยการคลิกขวาที่เส้นที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะคะคลิกขวาหนึ่งครั้ง นะจากนั้นไปที่ ขนาดและตำแหน่งนะคะขนาดและตำแหน่ง มีเมนูด้านขวาเด้งขึ้นมาตรงนี้นะคะ ให้เลือกคำว่าตำแหน่ง นะคะ ตำแหน่งแนวนอนตรงนี้นะคะให้ให้ท่านพิมพ์พิมพ์ตัวเลขลงไปนะคะ เก้า จุด สองหนึ่ง เซนติเมตรนะ เก้าจุดสองหนึ่ง เซนติเมตร กด enter หนึ่งครั้งปึ๊บ นะคะเส้นก็จะถูกขยับตามที่เรากำหนดตัวเลขไว้นะคะ จากนั้นนะคะให้ทุกท่านทำการคัดลอกเส้นตัวนี้ขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะคะโดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้และ ลากเส้นที่หนึ่งออกมานะคะเราจะได้เส้นที่สองออกมาแบบนี้นะคะเป็นสองเส้นแล้วนะคะ เหมือนเดิมด้านขวามือตำแหน่งแนวนอนตรงนี้นะคะก็คูณสองเข้าไปจากเลขตัวเลขเมื่อกี้นะคะก็จะเป็น สิบแปดจุดสี่สอง นะคะ สิบแปดจุดสี่สอง กด enter นะคะเราก็จะได้ ช่องสามช่องเป็นรูปแบบของแผ่นพับแล้วนะคะ อ่ะอันดับต่อไปเราจะเพิ่มเหมือนกับเงาของแต่ละช่อง ให้แผ่นพับตัวนี้ดูสวยงามขึ้นมาอีกนะคะ ค่ะให้เลือกที่เมนูแทรกนะคะแล้วก็รูปร่าง แล้วก็เลือก สี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมานะคะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา วาดสี่เหลี่ยม ให้ พอดีอย่าเกินช่องนะที่เรา ลากเส้นไว้นะคะเสร็จแล้วให้ปรับสีของสี่เหลี่ยมที่เราวาดขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะโดยการ เส้นเส้นกรอบตัวนี้เราจะเลือกแบบไม่มีเส้นกรอบนะคะเลือกแบบไม่มีเส้นกรอบ จากนั้นเราจะมาไล่ระดับสี นะคะโดยการคลิกขวา จัดรูปแบบรูปร่างนะคะจัดรูปแบบรูปร่างจะมีเมนูด้านขวามือขึ้นมานะคะ ต่อไปให้เลือก เติมไล่ระดับนะคะเติมไล่ระดับตัวนี้ นะคะ อ่ะทิศทางคำว่าทิศทางตรงนี้ให้เลือก เป็นแนวขวานะคะทิศทางให้เลือกเป็นแนวขวา จากนั้น ถ้าทุกท่านมี สามเหลี่ยมตัวนี้หลายๆอันให้ให้ลบนะคะโดยการกดกากบาทตรงนี้นะคะให้เหลือแค่สองอันเท่านั้นนะคะโดยซ้ายมือตัวนี้ให้เลือก เป็นสีขาว ขวามือให้เลือกเป็นสีเทา นะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะได้เหมือนกับเงาของ กระดาษขึ้นมานะคะ อันที่สองก็ทำการคัดลอก มาเลยนะคะโดยการกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้แล้วก็ ลากมา ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ กระดาษที่เป็นแนวของลักษณะงานแผ่นพับขึ้นมานะคะทุกท่านก็สามารถนำไป ปรับใช้นะออกแบบรูปแบบของแผ่นพับให้เหมาะสมกับงานของท่านนะคะซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะคะ ลักษณะตัวอย่างแบบนี้นะคะ เราวางแนวกรอบเป็นสามช่องไว้ทีนี้การทำงานก็จะง่ายขึ้นนะคะท่านก็ออกแบบตามสไตล์ตามความชอบของแต่ละท่านได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานของท่านได้เลยนะคะถ้าชอบ นะคะคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจในการทำงานของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ